ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่งานคืนสู่เหย้า สี่สิบ ปีราตรีม่วงขาว โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง คณะกรรมการพัฒนาภาคเหนือ เห็นชอบให้จัดตั้งโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์เพื่อรับนักเรียนชาวเขาและสงเคราะห์เด็กยากจนในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดใกล้เคียงเข้าเรียนและอยู่ประจำ โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้จัดตั้งขึ้น ที่บริเวณที่ดินทางหลวงสำหรับเลี้ยงสัตว์บนโคกฟ้าผ่า ตำบลบ้านโตก อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีวัตถุประสงค์การจัดตั้ง เพื่อจัดการศึกษาให้เด็ก ซึ่งมีภูมิลำเนาตามป่าเขา และเด็กพื้นราบในถิ่นทุรกันดาร เด็กยากจนและเด็กที่มีปัญหาทางด้านครอบครัว ตลอดจนเด็กที่ด้อยโอกาสในเขตท้องที่จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดลพบุรี และจังหวัดเลย โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์ เปิดทำการสอนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า รับนักเรียนจำนวน หกสิบ คน เป็นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจำนวน สามสิบ คน และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าจำนวน สามสิบ คน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม รัฐบาลนำคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ หกสิบหกทับยี่สิบสาม มาใช้ ทำให้ชาวเขาผู้เข้าร่วมพัฒนาชาติไทยที่เลิกเป็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ และร่วมมือกับทางราชการ มีลูกหลานที่ขาดที่เรียนจำนวนมาก โรงเรียนจึงได้เปิดให้เข้าเรียน รับนักเรียนทั้งหมด หกร้อยสามสิบ คน จำนวน สิบแปด ห้อง คณะครูทำหน้าที่จัดการเรียนการสอน และเลี้ยงดูนักเรียนตามแนวทางจัดการศึกษาสงเคราะห์ ของกรมสามัญศึกษา มีนายโสพลบำรุงสงฆ์เป็นครูใหญ่คนแรก ดำรงตำแหน่งได้ไม่นาน เนื่องจากปัญหาเรื่องที่ดิน จึงแต่งตั้งนายประจวบทองวิชิต เป็นครูใหญ่แทน ผู้บริหารที่เคยดำรงตำแหน่งผู้บริหารของโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายโสพลบำรุงสงฆ์ สอง นายประจวบทองวิชิต สาม นายทวีตาลสุขเรือง สี่ นายธงชัยอุทัยรัศมี ห้า นายสุรัตน์คุณรัตน์ หก นายดอกรักกลั่นบุตร เจ็ด นายเฉวียงกันมน แปด นายสมศักดิ์นาคราช เก้า นายคันชิตนุเสน สิบ นายทองดีเฉลิมเดชชาติ สิบเอ็ด นายอุดมพรหมสวัสดิ์ ปัจจุบันมีนายวุฒิศักดิ์เหล็กคำเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์ได้ดำเนินงานจัดการเรียนการสอนให้ความรู้ทางวิชาการและด้านอาชีพแก่นักเรียนจนกระทั่งครบรอบการจัดตั้งโรงเรียนเป็นวาระครบ สี่สิบ ปีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ โรงเรียนแห่งนี้เป็นแหล่งสืบสานให้ความรู้ตามเจตนารมณ์ของหลักสูตรสถานศึกษา ต้องการให้นักเรียนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ และสังคม พร้อมทั้งอบรมสั่งสอน ด้านคุณธรรม จริยธรรม แก่ลูกศิษย์รุ่นแล้ว รุ่นเล่า ทั้งนี้โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์ ต้องการให้ลูกศิษย์ที่กำลังเรียนและที่จบการศึกษาไปแล้วทุกคน เป็นผู้ที่มีภาวะผู้นำ มีความรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม มีนิสัยรักการทำงาน พึ่งพาตนเองได้ มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพสุจริต และนำทักษะประสบการณ์ ด้านวิชาชีพ จากการลงมือปฏิบัติจริง ณ พื้นที่ศูนย์การเรียนรู้นำไปประยุกต์ใช้ประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัว ตามวิถีชีวิตแห่งความพอเพียงได้อย่างเหมาะสม ตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในโอกาสนี้ โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์ ขอขอบพระคุณ คณะผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า คณะครู พนักงานราชการ ลูกจ้าง และนักเรียนทุกคน ที่ได้ทุ่มเท กำลังแรงกาย แรงใจ อุทิศตนด้วยความเสียสละ พัฒนาโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์ ให้เจริญก้าวหน้าสืบต่อไป โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์ แหล่งเพิ่มพูนความรู้คู่ศึกษา สี่สิบ ปีก่อตั้งแต่หลังมา สร้างจรรยาสร้างชื่อระบือไกล ผู้บริหารฝีมือดีมิสับสน สิบสองคนมุ่งมั่นไม่หวั่นไหว ได้สร้างงานสร้างคนประสานใจ สร้างชาติไทยให้วิวัฒน์พัฒนา ท่านโสพล ท่านประจวบ ท่านทวี ล้านความดีพร้อมพักเป็นหนักหนา ท่านธงชัย ท่านสุรัตน์ ดอกรักมา สร้างคุณค่าแหล่งเรียนรู้คู่คุณธรรม ท่านเฉวียง ท่านสมศักดิ์ ท่านคันชิต ช่วยปลูกจิตสำนึกได้ลึกล้ำ รับเสด็จพระเทพช่วยน้อมนำ งานเลิศล้ำท่านทองดีมีมานาน ท่านอุดมผลงานมีมากนัก ซึ่งประจักษ์แก่ใจไม่กังขา ปัจจุบันท่านวุฒิศักดิ์นักพัฒนา ช่วยนำพาโรงเรียนก้าวต่อไป เป็นแบบอย่างแก่เพื่อนครูรู้หน้าที่ เป็นคนดีของสังคมไม่หลงไหล งานทุกอย่างท่านทำอย่างตั้งใจ ผลที่ได้เด็กเรียนรู้สามัคคี ศูนย์การเรียนแหล่งเรียนรู้ครูร่วมสร้าง เป็นแนวทางสร้างคนสร้างศักดิ์ศรี งานอาชีพที่เด็กจะพึงมี จนเป็นที่กล่าวขานเนิ่นนานมา คืนสู่เหย้าม่วงขาวในวันนี้ ล้วนไมตรีให้กันใช่ฝันหา คนนั้นพี่คนนี้น้องประคองพา ร่วมศรัทธาให้โรงเรียนเหนือสิ่งใด ความสำเร็จของเพื่อนพ้องและน้องพี่ เป็นความดีความจริงที่ยิ่งใหญ่ รวมชาวเราม่วงขาวด้วยหัวใจ จากนี้จะเป็นหนึ่งตลอดกาล ขอวิงวอนตาสายใจยายสายทอง โปรดคุ้มครองเราด้วยช่วยประสาน ลูกม่วงขาวจะโดดเด่นนานแสนนาน ทุกวันวานรวมใจศิษย์นิจนิรันดร์